มนต์เภตรานฤมิตศักดิ์สิทธิ์นักขอรับ แล้วก็ผมก็มั่นใจ ว่าคุณออนคือเนื้อคู่ของคุณหลวงแน่ๆขอรับ
อันนั้นข้าก็มิเถียงดอก
แต่กับผมว่าทั้งคู่ยังไม่รู้ใจตัวเอง กับผมเลยมาถามหาทางที่จะให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันอีกหนึ่งปี แล้วถ้าถึงตอนนั้นทั้งคู่จะเปลี่ยนใจกับผมก็จะไม่ฝืนขอรับ แต่ ท่านอาจารย์พูดถึงขนาดนี้กับผมรู้สึกหมดหนทางเลยขอรับ
ก็ยังมิแน่นะพ่อยง
หมายความว่าเยี่ยงไรขอรับ
ข้าก็แอบแปลกใจ มนต์เภตรานฤมิตจะสำเร็จได้ทั้งสองฝ่ายต้องใช้ด้วยกัน แต่นี่แม่ออนกลับไม่รู้เรื่องด้วย แสดงว่าจะต้องมีใครบางคนในอนาคต ใช้มนต์เภตรานฤมิตส่งแม่ออนมาที่นี่
เยี่ยงไรขอรับ
คนที่คิดจะใช้มนต์นี้ กับคุณหลวงตั้งแต่แรก ก็มีแต่พ่อยงไม่ใช่หรือ ก็มิแน่นะ พ่อยงอาจจะเป็นคนที่ทำให้แม่ออนข้ามภพข้ามชาติมาที่นี่ก็เป็นได้
กระผมนะลึกขอรับ นั่งยิ้มกระไรอยู่ลึกขอรับ
เปล่าเสียหน่อย
กระผมก็นึกว่านั่งมองพระจันทร์ แอบคิดถึงใครอยู่
พูดมาก ไปนอนได้แล้ว
นั่นรูปคุณออนใช่หรือไม่ครับ
ใช่
กระผมขอได้ไหมครับ
เจ้าไปทำอะไร
กระผมเห็นว่าวาดสวยดี อีกอย่างคุณออนก็มีได้กลับไปแล้ว คุณหลวงก็มีตัวจริงไว้ให้ดูแล้วนี่ขอรับ หรือว่า ยังไม่พอขอรับ งั้นคุณหลวงเก็บรูปไว้ดูก่อนนอนได้เลยนะขอรับ ยงมิเอาก็ได้
อยากได้ก็เอาไปสิ มาเอาไป ก็ถ้ามีใครคิดจะทำอะไรแผลงๆ มันต้องเป็นพ่อยงนั่นแหละ
ฉลาดจริงนะขอรับคุณหลวง รู้ก่อนกับผมเสียอีก ข้าชื่อยง ขอสั่งให้ลูกหลานในตระกูลจงสืบทอดคำสั่งนี้ จงตามหาผู้หญิงที่ชื่อแม่ออน แล้วสวดมนต์เภตรานฤมิตส่งแม่ออนกลับมา เมื่อส่งแม่ออนกลับมาได้แล้ว ขอให้ท่องมนต์บทที่ข้าให้ไว้นี้ จนครบหนึ่งปีอย่าได้ขาด
ดังมนตราพาเราพบกันดลให้ฉันได้มา